นิทานเรื่องอีเล้งเค้งโค้งอยากไปอยุธยา เรื่องและภาพ ชีวันวิสาสะ สำนักพิมพ์ แพรวเพื่อนเด็ก อีเล้งเค้งโค้งอยากไปอยุธยา มีห่านตัวหนึ่งหน้าบึ้งหน้าบูด ไม่เอ่ยปากพูดหน้าบูดทั้งวัน แต่ห่านตัวนั้นส่งเสียงเป็นเพลง อีเล้งเค้งโค้ง ไปอ่านหนังสือ เขาลือโฆษณาเที่ยวสุดสัปดาห์ อยุธยาน่าไป เจ้าห่านสนใจส่งเสียงเป็นเพลง อีเล้งเค้งโค้ง ขึ้นรถสีฟ้า ซื้อมาใหม่ๆ ขับเร็วทันใจ รีบไปอยุธยา เจ้าห่านเฮฮาส่งเสียงเป็นเพลง อีเล้งเค้งโค้ง ทางซ้ายสุพรรณ ขวานั้นอยุธยา ตรงไปข้างหน้าป่าโมกอ่างทอง เจ้าห่านไม่มองเลี้ยวซ้ายร้องเพลง อีเล้งเค้งโค้ง ขับรถมาไกลไม่ถึงอยุธยา เห็นป้ายข้างหน้าว่าเมืองสุพรรณ เจ้าห่านงงงันส่งเสียงเป็นเพลง อีเล้งเค้งโค้ง ย้อนไปอยุธยา เลี้ยวขวากลับรถ น้ำมันก็หมด รถดับทันใด เจ้าห่านตกใจส่งเสียงเป็นเพลง อีเล้งเค้งโค้ง ชาวบ้านผ่านมา อาสาด้วยใจ ปั๊มน้ำมันใหญ่ พาไปทันที เจ้าห่านยินดีส่งเสียงเป็นเพลง อีเล้งเค้งโค้ง กลับบ้านดีกว่า อยุธยาอดไป แต่พบน้ำใจใกล้เมืองสุพรรณ เจ้าห่านสุขสันต์ส่งเสียงเป็นเพลง อีเล้งเค้งโค้ง <laughs> จบแล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้สนุกไหมคะ แล้วจำได้ไหมว่าชื่อเรื่องว่าอะไร อีเล้งเค้งโค้งอยากไปอยุธยา ในนิทานเจ้าห่านไปถึงอยุธยาไหมคะ ไปไม่ถึง แต่ว่าขับหลงไปจนเกือบถึงสุพรรณเลย พอกำลังจะกลับรถ น้ำมันก็ดันมาหมด เจ้าห่านก็ไปต่อไม่ได้ ทำยังไงดี บังเอิญมีใครเข้ามาช่วยคะลูก ใช่แล้ว คุณจระเข้ขี่จักรยานผ่านมา ก็เลยพาเจ้าห่านไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันใหญ่ แล้วก็เอาน้ำมันมาเติมรถ เจ้าห่านก็สามารถขับกลับบ้านได้ ใช่ไหม ถึงห่านจะขับรถไปไม่ถึงอยุธยา แต่ก็ได้พบเจอเรื่องราวดีๆ ระหว่างการเดินทางในวันนี้ จบแล้ว สนุกมากๆเลยนะคะ เอาไว้มาดูกันว่าพรุ่งนี้ครูบิ๊กจะเอานิทานเรื่องอะไรมาเล่าให้เด็กๆฟัง วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย